Hello everyone. My name is Rose.
โรเซ่ศิลปินสาวจากวง BLACKPINK ที่มีหน้าตาที่สวยและน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ จนเป็นขวัญใจแฟนคลับในหลายประเทศ วันนี้ Touchdown Channel จะพามาทำความรู้จักกับเธอกันให้มากขึ้นค่ะ โรเซ่มีชื่อเต็มๆว่าโรเซนปาร์คหรือปาร์คเชยอน เกิดในประเทศนิวซีแลนด์ และอาศัยอยู่จนถึงอายุ 7 ปี จึงได้ย้ายตามครอบครัวมาอยู่ในประเทศออสเตรเลีย
그런 사랑하는 내게
นั่นจึงทำให้โรเซ่มีความสามารถในด้านภาษาอังกฤษ อีกทั้งโรเซ่ยังเคยเป็นนักร้องประสานเสียงของโบสถ์ และยังเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนอีกด้วย จนในปี 2012 YG Entertainment ได้จัดการประกวดออดิชั่นในประเทศออสเตรเลีย คุณพ่อของโรเซ่แนะนำให้เธอไปประกวด โรเซ่คิดว่าคุณพ่อพูดเล่น เพราะเธอเล่นดนตรีและร้องเพลงเป็นงานอดิเรกเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ด้วยความสามารถของโรเซ่ในการร้องเพลงและการเล่นกีตาร์ทำให้เธอสามารถชนะออดิชั่นจากผู้ร่วมประกวด 400 คน ทำให้โรเซ่ต้องบอกลาครอบครัว และย้ายไปอยู่ที่ประเทศเกาหลี ในฐานะศิลปินฝึกหัดของค่าย YG Entertainment ด้วยอายุเพียง 16 ปี และในขณะที่ฝึกอยู่ โรเซ่ได้มีโอกาสแสดงความสามารถในเพลง Without You ร่วมกับ G-Dragon
겨우 겨우 여기까지가 마지막인지 우린.
โรเซ่เคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ตอนอยู่ออสเตรเลียฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องจะเป็นนักร้อง คือโอกาสได้ไปมันมีน้อยมาก ยิ่งมาเป็นไอดอล Kpop เหมือนทุกวันนี้ยิ่งไม่เคยคิดเลย การเป็นเด็กฝึกหัดที่ YG ถือเป็นความท้าทายและเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวฉันมากเลยทีเดียว จนในปี 2016 YG Entertainment ได้ประกาศเปิดตัววง BLACKPINK อย่างเป็นทางการ และโรเซ่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง โดยเธอมีหน้าที่เป็นเสียงร้องหลัก และได้มีผลงานร่วมกับเพื่อนๆในวงออกมาอย่างมากมาย และด้วยหน้าตาที่ทั้งสวยและน่ารัก รวมกับเสียงร้องที่มีเสน่ห์ทำให้โรเซ่มีฐานแฟนคลับมากมาย ทั้งชาวเกาหลีและชาวต่างประเทศ โดยโรเซ่สามารถพูดได้ 3 ภาษา ก็คือ เกาหลี อังกฤษ และภาษาญี่ปุ่น และเธอเล่นเครื่องดนตรีได้ทั้งกีตาร์และเปียโน
깐디예요.
อีกทั้งยังชอบวาดรูปอีกด้วย น่ารัก เชื่อง แถมฉลาดมากๆเลย ปัจจุบัน โรเซ่มียอดผู้ติดตาม Instagram มากกว่า 9 ล้านคน ใครชื่นชอบโรเซ่ก็ไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วคุณล่ะ ชอบโรเซ่กันเพราะอะไร คอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะคะ สำหรับคลิปหน้า อยากให้เราพาไปทัดดาวคนดังคนไหน คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ